ต่อไปห้วยผมสิไล่ให้เนี่ยต่อไปเพราะว่าซุมเฮาสิตายไปทั้งหน้าเนาะ หนังสือว่าจ้าง หนังสือว่าจ้าง ข้าราชการไทย หนังสือว่าจ้างข้าราชการไทย เจ้าเลี้ยนมาเนี่ย เบิ่งดีๆนะเนี่ย ว่าของมันเองของมันเองสัก เจ้าเลี้ยนมาเนี่ยตั้งแต่เจ้าแรกเกิดนี่บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นอย่าหมดอย่าเฮ็ดเหรียญนะครับ ใหญ่กันทุกคนเหรอเบิ่งดีๆนะ มาฮอดปิ๊บมาฮอดบ่แม่นผู้ลางคนว่าฮอดปิ๊บมาบ่แล้วเขาเรียนจบปั๊บ สอบได้ปั๊บบรรจุปั๊บ หนังสือว่าจ้างเขาอยู่ไส แต่เบิ่งดีๆนะ จนมาฮอดปัจจุบันคือเมียผมเนี่ย เข้าใจไหม แล้วเป็นจุดนี้ เข้าใจไหม จุดใดก็ได้ ลูกศรครับครับนี่คือตัวบุคคล ตัวบุคคลครับ เขียนลงก่อน ตัวบุคคลตอนเป็นเด็กน้อยนี่ เป็นตัวบุคคลก็ได้ เป็นเด็กน้อยตัวบุคคล ตัวบุคคล ชื่อ เด็กหญิง เมื่ออายุ นั่นแหละครับ เมื่อเราสอบข้าราชการได้หนังสือว่าจ้างจังไสครับ